สวัสดีจ้าพี่น้อง ด่างแล้วด่างแล้วพี่น้องด่างจ้ะด่างด่าง <laughs> นี่กลายเป็นตะโกด่างจ้ะพี่น้องบ่เผือกจ้ะด่างจ้ะ ด่างแท้ๆด่างจริงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ยใบยางงามเลยพี่น้อง สมพอเพิ่นว่าตะโกด่างถ้าถึกแดดมันแฮ่งงามเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือเผือกถ้าเผือกถึกแดดมันใบมันไหม้นะจ้ะพี่น้อง นี่ตะโกด่างถึกแดดใบงามจ้ะพี่น้อง ยาวเร็วๆจ้ะพี่น้องนี่กิ่งนี่ก็แม่นจ้ะพี่น้องกิ่งนี่ก็ออกด่างกัน นะ ขอเลขขอหวยนะแบบ <laughs> มีเลขบ่ บ้าบ่ ตะโกด่าง พูดน่ะ อันมูนี่ก็ต่อยอดดีดี นะ เบิ่งใบแท้เขาพี่น้อง เบิ่งใบแท้เขา ใบแท้กับใบหนู งามหลาย ตอนนี้ก็งามหลาย เงาเดียวกันขานี่มันนี่พี่น้องง้อลองงอกมานี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ง้อลองงอกมานี่แหละจ้ะนี่ หญ้าก็ขึ้นไว้ๆเนาะ รดน้ำแล้วใหม่ๆจ้ะพี่น้อง งามหลายงามหลาย ตะโกหนู พูดล่ะโป่ง มีหอดอันแมงกินุนมากินเนี่ยน่ะ แมงแก่แมงกินุน กินยอดอ่อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะเราเอาใบนี่ออกมันก็ไปกินนั่น ยอด ตะโกหนูเขาเรียกแบบเนี่ยพี่น้อง เออ ใบแท้กับใบ นี่เขา ป่ะ ป่ะเทิงๆป่ะ หาหามีแมงบง มันมีขี่ นอนขี่ยังอยู่ นี่ก็ใบกำลังร่นค่ะเหลืองๆนี่ใบร่น พุ่นน่ะ โอ้ หายามเราเอาน้ำฉีดอะร่นโพๆเลยพี่น้องนะ เนี่ยกำลังเหลืองนะ ผัดใบนะจ๊ะ ถืกฝนกับผัดใบ ค่ะ ใบแท้เขา นี่งอไม้งอจ้ะพี่น้องนี่ที่เป็นไม้งอ อันนั้น ตัวนั่นสิเป็นไม้ตอ ค่ะ อันนี้ร่นหมดแล้วค่ะ ใบเขียวงามหลายจ้ะพี่น้องใบอ่อนๆเนาะ นี่ใบแท้เขากิ่งแท้ แมงบ่งเจาะ แมงกินแมงกินใบแวงหมดแล้ว ต่อยอด โอ้ยตัดน้ำกับบ่ทันหุ่น จากว่าต่อยอดจากว่า ขึ้นน้ำต้นน้ำตอ ใบนี่ก็กำลังหล่นกำลังต่อยอด ตอนนี้ก็งามจ้ะพี่น้อง มันขึ้นแล้ว ตะโกนูจ้ะพี่น้องนี่ตะโกนูเนาะ ผู้ใดอยาก ผู้ใดมักไม้ตระกูลตะโกเนาะจ้ะใบน้อย นี่เฮ็ดให้มันใบน้อยเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อเฮาก็ต่อให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ต่อแบบใด นี่ก็คือเอามาขุดมาแล้วก็ต่อหัวใส่เลยจ้ะพี่น้องบ่ได้เลี้ยงกิ่งเนาะจ้ะ นี่ต่อหัวเลย ต่อหัวเลยจ้ะเห็นบ่ห้อยฟาง ใส่เชือกฟางมัดต่อเลยจ้ะพี่น้อง มัดต่อเลย ต่อแล้วเบิดแล้วล่ะจ้ะพี่น้องอันหมู่ที่เอามาต่อละสามร้อยนะเนาะ เขาใส่หนูเบิดแล้วจ้ะซุ้มที่ขายก็ขายไปแล้วเพิ่นเอาไปเบิดแล้วเนาะจ้ะ ที่เหลือเขาก็ใส่หนูเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นนี้พันหาจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากได้ทักมา อันนี้ก็พุดผาถ่ายให้เบิ่งคลิปไปถ่ายให้ เบิ่งไปแล้วคลิปที่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง ที่ว่าออกดอกนะจ๊ะ ยังบ่บานจ้ะพี่น้องมันก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่กว่ามันสิบานเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่เนาะจ้ะ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ในในพุ่นละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ค่ะ นี่แทงดอกจ้ะพี่น้องออกดอกนี่เต็มเต็มเลยจ้ะพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆสิเดี๋ยวสิบานก้นหมู่เนาะจ้ะ ว่ะ เต็มเลยเนาะจ้ะ พุดผาจ้ะพี่น้องพุดผามะลิป่าเนาะจ้ะ มะลิป่า หอมคือกันกระดอกพุดเฮาล่ะจ้ะพี่น้องอันนี้ นี่ เบิ่งมื้อนี้เริ่มใหญ่แล้วโดนใช้เวลาหลายมื้อเติบจ้ะพี่น้องกว่าเขาสิออกตัวเขาสิบานเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ร่นหมดแล้วใบแก่เขา เห็นบ่ อันนี้ดอกบ่ใหญ่ซ้ำต้นนั่นดอกจ้ะพี่น้องต้นนี้ แต่ว่าต้นเขาสูงใหญ่กว่าต้นนั่นจ้ะ นี่เขาใส่บล็อกอ้อมไว้เนาะจ้ะ ใส่บล็อกอ้อมไว้สูงใหญ่กว่าต้นนั่นจ้ะพี่น้อง ต้นนี้เขาบอกไปว่าสองพันนะจ้ะพี่น้อง นี่ออกดอกเต็มเมื่อนจ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดอกเขาออกดอกเต็มเหมือนกันนะจ๊ะ เบิ่งกิ่งนี่แห้งเกือบทุกกิ่งเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ออกดอกเต็มเลย ขาขาวก็สิ สีขาวจ้ะพี่น้องออกดอกสีขาวนะจ๊ะ หมู่นี้ก็ที่ว่าเขาต่อไว้นะจ๊ะต่อแล้วเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ ต่อแล้วเบิดแล้วอันอันเอาถุงคลุมไว้อีกเทื่อนึงเวลาหดน้ำมันยังค่อยสิบ่ถือกระดาษเปื่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ กระดาษอันนี้มันเปื่อยจ้ะพี่น้องมันบ่คือกระดาษหนังสือพิมพ์เนาะจ้ะ นี่ต้นนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วติดเบิดสุกิ่งสุงาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ กำลังต่อยอดนี่ก็ติดอยู่จ้ะพี่น้องว่าบ่ติด ติดอยู่นะจ๊ะเนี่ย ที่แรกเขาเห็นใบมันหล่นเขานึกว่ามันสิบ่ติดจ้ะพี่น้องนี่มันติดอยู่นี่ นะจ๊ะใบขึ้นมาแล้วจ้ะ มื้อนี้พาเบิ่งตะโกนูกับพุดผา นะจ๊ะพูนน่ะ ตีมึงตึงอยู่ บ่ทันขายจ้ะพี่น้องบ่พอขายบ่ทันขาย เลี้ยงไว้บ่ทันจ้ะต้นน้อยจังซี้เขาขายถูกนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดแล้วก็ต้นละห้าหกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่บ่เกินพันจ้ะพี่น้อง ถ้าใหม่ๆเด้อจ้ะ ถ้าติดใหม่ๆถ้าเขาเลี้ยงขวบปีแล้วก็สิขึ้นไปปีละร้อยสองร้อยประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่ตอกันจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะ มูนี้ที่เขาขายตอละสามร้อยนะจ๊ะสามร้อยห้าร้อยนะจ๊ะ อันต้นแท้ก็เหลืออยู่นะจ้ะพี่น้องนี่นี่ต้นแท้เหลืออยู่ ใบกบนะจ้ะใบกลมเนาะจ้ะเนาะ หูหนูหูลิง เบิ่งอันนี้มันกำลังใบสิร่นจ้ะพี่น้องต้นแท้คือกันจ้ะพี่น้อง นี่ขายต้นละเก้าร้อยจ้ะ ตะกี้ว่าขายต้นละห้าร้อยวันนี้เขาเปลี่ยน ใส่กระถางแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ขายเก้าร้อยแล้วบัดนี้มันต้นใหญ่แล้วพี่น้องมันต่อยอดขึ้นแล้ว เหลือแต่ต้นใหญ่แล้วจ้ะต่อยอดขึ้นแล้วนะจ๊ะพี่น้อง นี่ นี่เหลืออยู่สี่ต้นจ้ะพี่น้อง กระถางปูนกระถาง พลาสติกกระขายราคาเดียวกันจ้ะพี่น้องเก้าร้อยจ้ะ มาแน่มาหอดหม่องมาเบิ้งหอดหม่อง อาจสิขายถือก็เก่า <laughs> นี่นะจ๊ะเนาะ อันนี้ เบิ้งพี่น้อง เบิ้งใบมันกำลังร่น ค่ะ อืม ใบกลมเด้พี่น้องใบกลมเด้เห็นปะ ใบกลมนะคะ ต้นแท้จ้ะต้นแท้นี่ต้นแท้เลย กิ่งตอน ต้นจริงๆนะคะกิ่งตอนค่ะกิ่งตอนกิ่งชำ ค่ะ ต้นแท้ นะจ๊ะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง คลิปนี้เบิ้งตะโกโนกับพุดผานะจ๊ะมะลิป่านะจ๊ะ สวนอรวรรณคือเก่าละจ้ะพี่น้องไม่เฮาหลาย นี่ ขายไปเบิด ขายไปแล้วก็ยังหลายอยู่คือเก่าอยู่ หดน้ำแต่ละมือก็ โดนหลายชั่วโมงคือเก่าจ้ะพี่น้องเอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปแล้วจ้ะ ไปละไปละ